พบกับผมนะครับ ไม่ต้องรู้ชื่อนะครับ ก็รอให้มันเสร็จก่อนนะครับ ผมก็ยังระดับกากอยู่นะครับ โซนนะครับ ตามที่ชื่อมันเขียนไว้เลยครับ ข้างบนตรงที่เป็นรูปทองครับ โอ้ผมโดนตียับเลยครับ นี่คือบ้านผมนะครับ ก็อาจจะกากนะครับ แต่คุณลองเล่นสิครับ เล่นยากมากครับ อ่ะมาเจออยู่นี่เหรอ ใครตีครับ มาดูการตีของเขากันนะครับ นี่บ้านผมนะครับ อือฮึ ก็ตัวยักษ์ ตัวตัวที่มันเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ มันจะ ตีแต่ป้อมปืนนะครับ แต่มันตีป้อมปืนเสร็จแล้วมันก็จะตีคนนะครับ ตีพวกบ้านครับ ถือว่าตีกากนะครับ แต่มันตีป้อมปืนเก่งนะครับ <coughs> ก็จบไปแล้วนะครับ อ่า ผมลืมครับ อ่า ผมจะทำการ ไหน โอเคครับ ยิงศพที่มันตายไปครับ ครับอ๋อไม่ได้เพชรหรอ ปกติตีแล้วจะได้เพชรนะครับวันนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปนี้ ก็กดไลค์นะครับ อืม ถ้าไม่เสียงก็ขอไปด้วยนะครับ อืม ตัวขโมยเงินเหรอ ไม่เอาอะ ไหนนอ จะรออะไรครับ อัพต่อครับ เพื่อจะให้ตัวระเบิดมาครับ โอ้โห นานมากเลยครับ เพชรจะเป็นหนึ่งร้อยสามสามครับ อืม โอ้นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ว่าหมด นางฟ้าแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค ระวังแผลไว้แล้วนะครับ ผมมีบ้านสามบ้านสินะ ถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งสอง อีกหลังนึงอ่ะ อ๋อเนี่ยอ๋อ อ๋อใช่ ตัวนี้เป็นเรื่อยๆนะครับ หกสิบกินสิบห้าเพชร โอ้โห การเล่นนะครับถือว่าอยู่ในระดับ ที่แบบอือหือ นะครับ เห็นนะครับบ้านผมเป็นแบบนี้ยศผมเป็นแบบนี้ ผมได้ดูยศสูงสูงสุดนะครับ นี่ครับยศสูงสุดไปดูบ้านเขาเลยครับ ตียกพวกเราตายแน่ครับดูครับ ดูนะครับ อันนี้อันใหม่นะครับโล่นี้ นี่ครับโล่นี้ นี่ครับโล่นี้อันใหม่นะครับ ไม่ใช่โล่นี้นะครับ โล่นี้ครับ ผมยังไม่เคยเห็นเลย มีแต่บอลลูนเหรอครับ ผมกดให้ดูนะครับเขามีตัวอะไรบ้าง นี่ครับยี่สิบห้าบอลลูนในตัวหายากมีสอง ตัวหายากอีกก็มียี่สิบ ตัวกากตัวกากมี มีนั่นโอเคครับ อือฮึ เดี๋ยวกลับมานะครับผมจะปิด ผมจะไอ้นั่นก่อนนะครับ ขอขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ